พื้นที่กรุงเทพมหานครอันนี้จะช่วยมากครับ
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกกว่าป้ายจราจรอัจฉริยะซึ่งดีมากนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากเช่นเดียวกันนะครับนี่ระยะสั้นต้องทำนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่
ครับ
ต้องทำระยะสั้น
ครับ
คือหาที่จอดรถครับเพื่อให้เป็นทางเลือกทราบดีว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีรถคันแรกเนี่ย
ครับ
บางทีจำเป็นต้องขับรถออกจากบ้าน
ครับ
หรือว่าอยากขับรถออกจากบ้านเราต้องมีทางเลือกให้มาจอดรถใกล้สถานี BTS หรือรฟม.
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะขึ้นระบบขนส่งมวลชนจะช่วยบรรเทาปัญหาลงนะครับ
ครับ
ในระยะกลางเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับนำเสนอ
ครับ
คือการทำอุโมงค์ลอดทางรถไฟ
อุโมงค์ลอดทางรถไฟ
ใช่ครับ
ไม่ให้รถไฟเป็นอุปสรรคตัด
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็โดยที่กำลังศึกษาอยู่คงจะเริ่มประมาณ
ขบวนรถ
3-4 จุดแรก
ครับ
ก่อนนะครับ อันนี้จะช่วยได้เยอะแต่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลผมไม่ได้อยากทำในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับและเป็นค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ก็เลยรอให้ได้รับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนซะก่อนนะครับ
ฮะ
อันนี้ต้องทำแล้วก็ส่วนและเราจะดำเนินการ ปรับปรุงตรอกซอกซอย
ครับ
ทางลัด100 แห่งภายใน 4 ปี ซึ่งเยอะมากครับอันนี้คือระยะสั้น
ครับ
ระยะกลางนะครับแต่ระยะยาวนี้มันมีคำตอบสุดท้ายคือระบบขนส่งมวลชนแบบรางนะครับซึ่ง
ครับ
ผมจะเสนอว่าจะเน้น ขนส่ง มวลชนแบบรางขนาดเล็ก
โมเดลเร็ว
หรือ light rail ครับมันมี2อย่างด้วยกันซึ่งสามารถเชื่อมโยง ป้อนผู้โดยสารเข้าระบบใหญ่คือ BTS กับรฟม.ได้นะครับ
ครับ
มี 5 เส้นทางด้วยกันนะครับ4 เส้นทางเราได้ ใช้เวลา 2 ปีที่ผ่านมาสำรวจแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ครับ
เส้นทางสุดท้ายมันอยู่ในแผนของ คณะกรรมการสำนักงานนโยบายและ แผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.อยู่แล้วนะครับมันอยู่ในแผนตั้งแต่ปี
ครับ
552 เป็นต้นมานี่คือสายสีเทา
ครับ
นะครับ โมโนเรลสายสีเทานะครับจากวัชรพลลงมาลาดพร้าวลงมาพระราม
ครับ
4แล้วก็สะพานพระราม 9เป็นระยะทาง 26 กิโล
ครับ
นะครับ21 สถานีนะครับ ระยะและตรงนี้เนี่ยพื้นที่ที่จะให้บริการเนี่ยเกือบ200 ตารางกิโลเมตรนะครับและมีพี่น้องประชาชนกว่า
ครับ
1 ล้านคนในพื้นที่นี้
นี่คือกรุงเทพตอนเหนือเลยนะฮะ
ครับแล้วก็ ภายในปี 2572 เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการเดินทางเส้นทางนี้ถ้าสร้างได้นะครับ
ครับ
กว่า 340,000 เที่ยวต่อวัน นี่เป็นพื้นที่ที่ รถติดขัดอย่างมากนะครับ
ครับ
อยู่ในแผนของสนขแล้วแต่เมื่อปี
ครับ
54นะครับรัฐบาลตัดออกจาก
แผน
แผนนะครับ แผนในแง่ของการก่อสร้างในระยะสั้นนะครับแล้วก็ให้กทมเป็นผู้ดำเนินการนะครับ
ฮะ
อันนี้เราจะทำครับ ผมสัญญาว่าจะทำ
ครับ
อาจจะไม่เสร็จ4 ปีนะครับแต่ว่าต้องเริ่มทำอย่างน้อยที่สุดนะครับเริ่มระหว่างวัชรพลไปลาดพร้าวเป็นระยะทาง8
ครับ
กิโลซึ่งจะผมคิดว่า คุณสรยุทธก็คงรู้นะครับในพื้นที่นี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะดีใจมากครับเพราะว่าลำบาก
ครับ
กับเรื่องการจราจรเป็นเวลานานแล้วครับ
ผมแทรกตรงนี้นิดหนึ่งมันก็เลยไปเข้าประเด็นที่คนต้องถามแน่ว่าถ้าผู้ว่ากทมกับรัฐบาลคนละพรรค ไอโครงการระบบขนส่งมวลชนสาธารณะมันต้องใช้เงินเยอะ รัฐบาลก็ประกาศว่าเขาจะทำ1 2 3เวลาหาเลือกเสียงเลือกตั้งใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผู้ว่ากทมก็มาหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วตกลงมันยังไง
คืออันนี้เนี่ยสนขเขารัฐบาลเขาบอกว่า ถ้ากทมอยากทำก็หาตังค์เอาเองผมจะหาตังค์ให้ได้ครับ
อันนี้คือไม่อยู่ในแผนรัฐบาลแล้วเพราะฉะนั้นให้
ครับครับ
กทมทำ
แต่อยู่ในแผนของการ ว่าเส้นเป็นเส้นทางที่ได้สำรวจแล้ว แล้วก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของ ที่รัฐบาลจะทำแต่ไม่ทำแล้ว แล้วก็บอกว่า
คุณชายกำลังบอกอันนี้ผมถามตรงๆคือถ้าไม่ใช่คุณชายสุขุมพันธ์ก็อาจจะไม่มีใครทำโครงการนี้
ถูกต้องครับ
เพราะเหมือนกับรัฐบาลดึงออกจากแผนไปแล้ว
ใช่แล้วครับแต่ผม เห็นความสำคัญต่อของเรื่องนี้ครับ
ฮะ
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่โอ้โห1 ล้านคนนะครับพื้นที่นี้
ฮะ
เยอะมากและเป็นสามารถป้อนผู้โดยสารเข้าที่ตรงสถานีทองหล่อ BTS ได้ถ้าวางแผนดีๆนะครับมีการเชื่อมโยงดีๆนะครับ
ครับ ผมถามถ้าคุณชายสุขุมพันธ์ประชาธิปัตย์เป็นผู้ว่ากทมอีกสมัยหนึ่ง ก่อนหน้านี้เราได้ยินมาตลอดเลยนะฮะโมเดลของฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยเขาจะทำรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายทำ1 2 3 4 5ของกทม เป็นเจ้าของอยู่แน่ๆก็คือ BTS
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่ามันคนละทิศคนละทางในช่วงที่ผ่านมาในความรู้สึกของคนถ้าผู้ว่าสุขุมพันธ์กลับไปอีกทีหนึ่งจะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้คือยังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลพรรคหนึ่ง และผู้ว่ากทมคุณชายสุขุมพันธ์อีกพรรคหนึ่งยกเว้นจะเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
อ่ะเชิญนะ
ถ้าผมกลับมานะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลและในขณะเดียวในทางกลับกันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ทำงานร่วมกับผม
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าทั้งสองฝ่ายมีเจตนาที่ดีแล้วก็ร่วมมือกันได้ผมมีความมั่นใจครับว่ารัฐบาลกับผมจะทำงานด้วยกันได้ไม่ ถึงแม้ว่าผมมาจากคนละพรรค
ครับ
ทำไมครับเพราะว่าประการแรกในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราทำงานด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องที่มันไม่มีปัญหาเรื่องที่มันราบรื่นมันไม่เป็นข่าวครับ
ครับ
นะครับ ประการที่สองพรรคเพื่อไทยก็ได้ประกาศมานานแล้วว่าทำเพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าครับถ้าผู้ว่าไม่ใช่คนของพรรคเขาเนี่ยเขาก็ยังทำให้ เพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายที่ต้องทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าใครฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำงานร่วมกันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นอุปสรรคถ้าคนละพรรค
ผมที่ผ่านมา ทำงานร่วมกันเยอะมาก 90% เรียบร้อยแต่ 10% อาจจะเป็นข่าว
ครับ นี่เรื่องจราจร
ครับ
นะ ความปลอดภัยที่เพื่อนผู้ว่าบอก
ครับ เราก็ได้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดนะครับ
ฮะ
ในส่วนนี้เนี่ย4 ปีที่ผ่านมาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่สำคัญ
ครับ
24,000 ตัวผมเคยสัญญาไว้เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว 10,000 ตัวแต่ผมได้ติดตั้งไปแล้ว 24,000 ตัวนะครับ
ทำมากกว่าที่เคยสัญญา
ใช่ครับแล้วก็ได้เชื่อมโยงเข้าสถานีตำรวจนครบาลเข้าสำนักงานเขตไปแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่ผมจะทำถ้าเขาได้กลับมาคือ
ครับ
เชื่อมโยงนะครับกล้องของเราเนี่ยนะครับกับกล้องของเอกชนซึ่งมีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 200,000 ตัว
ใช่ครับ
ซึ่งจะทำให้ เหมือนกับบ้านเมืองมีหูมีตามากขึ้นโดยที่ เพิ่มงบประมาณไม่เท่าไหร่นักสมัยนี้เชื่อมโยงสัญญาณได้ง่าย
ฮะ
รู้รหัสก็เชื่อมโยงได้แล้วนะครับอันนี้จะทำนะครับ
ฮะ
แล้วก็ในงบประมาณปี 56 คือปีปัจจุบันเนี่ยนะครับได้จัดสรรงบประมาณเพื่อซื้อ
ครับ
กล้องวงจรปิดอีก 27,000 ตัวนะครับสำหรับติดตั้งพื้นที่เสี่ยงในชุมชนต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครนะครับทุกซอยจะมีกล้อง
ครับ
CCTV ก็ได้ครับทุกซอยนะครับแล้วมันจะช่วยให้พี่น้องประชาชนรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ
ฮะ
เราก็ร่วมมือกับปชน.มาโดยตลอด
ครับ
ส่งภาพส่งอะไรเข้าไปให้เขานะครับกรณีที่ชัดเจนที่สุดคือการลอบสังหารนายกอบจ.
ครับ
ลพบุรีนะครับมีภาพของ มือลอบสังหารส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับ
ครับ ที่มาจับได้ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ และอีกโครงการหนึ่งเกี่ยวกับความปลอดภัยคืออาสาสมัครชุมชน เริ่มไปแล้วแต่ต้องชะงักลงเพราะเลือกตั้งผู้ว่าผมได้ทำความตกลงกับกองทัพบก
ครับ
ขอกองหนุนมา700 คนซึ่งกทมรับจะฝึกนะครับให้อยู่กับพี่น้องชุมชนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงทั้งในเรื่องของอาชญากรรมและยาเสพติดได้นะครับให้อยู่กับพี่น้องชาวชุมชนรู้วิธีเฝ้าระวังรู้วิธีที่จะสอนให้พี่น้องชาวชุมชนเฝ้าระวังแล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อเป็นหูเป็นตาให้
ครับ ครับ ครับ
กับชุมชนซึ่งผมคิดว่าอันนี้จะช่วยมากเลยครับ
กล้องเนี่ยนะฮะยุคก่อนคุณชายสุขุมพันธ์จะเข้ามามันมีกล้องดัมมี่
ครับ
สมัยผู้ว่าคนเก่า
ครับ
นะฮะที่มาพบกันในภายหลังเนี่ยนะ
แต่เป็นแผนเก่าก็ต้องยอมรับว่า
กล้องหลอกเนี่ย
จะครับ
นะฮะ จะเอาไว้ไหมฮะหรือเอาออกหมด
ออกหมดแล้วครับ จะได้ไม่ผมสั่งให้เอาออกหมดตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะจะสร้างความสับสนครับจริงๆแล้วเนี่ยกล้องดัมมี่มันมีทั่วโลกครับ
ครับ
เพราะว่า คนเขาไม่อยากสมมุติว่าอยากติดตั้งกล้อง100กล้องเนี่ยนะครับบางทีติดตั้งเพียง90กล้องก็พอแล้วนะครับอีก10กล้องเป็นดัมมี่
ครับ
นะครับหลอกคนนะครับแล้วทุนสตางค์ลงเยอะ
ใช่
แต่ เมื่อเกิดความสับสนความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ผมก็ได้สั่งออกหมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายคุณชายสุขุมพันธ์ไม่มีกล้องเดี๋ยวดัมมี่นะฮะ
ที่ติดตั้งแล้ว 24,000 ตัวนั้นของ
กล้องจริง
จริงหมดครับ
นะฮะและจะติดตั้งเพิ่มอีก
27,000 ตัวครับ
27,000มีเอกชนอีก
ครับ
200,000 โดยประมาณ
ใช่ครับ
ไม่นับของตำรวจที่เขามีอยู่
ครับไม่นับครับ
นะฮะจะทำให้กรุงเทพมีหูมีตาเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ไอ้สองข้อนี้เด่นนะฮะอย่างที่ว่าก็คือเรื่องจราจรกับเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ
ท่านี้ผมถามบ้างผมฟังดูที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เด่นของคุณชายก็คือการเอาสายสาธารณูปโภค
ครับ
ลงใต้ดินให้หมด
ครับ
ทำได้ใช่ไหมในเวลาเท่าไหร่
ทำได้ครับเราได้ศึกษานะครับให้กรุงเทพธนาคมซึ่งเป็น วิสาหกิจของกทมเนี่ยนะครับศึกษา
ครับ
ทำได้ครับ กรุงเทพธนาคมลงทุนนะครับอาจจะ30กว่าล้านบาทต่อกิโลนะครับแล้วเอาสาธารณูปโภค
กิโลหนึ่งนะฮะ
ลงดินหมดนะครับสายเคเบิลอะไรต่างๆลงดินหมดนะครับแล้วก็เก็บค่าเช่า
ครับ อ๋อ
เราบางเส้นทางบางถนนบางสายเราอาจจะร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับเอาสายไฟฟ้าลงดินด้วยเช่นเราทำไปแล้วที่ราชประสงค์นะครับที่ทำแล้วที่สีลมที่รอบพระราชวัง
ครับ สวนจิตรลดา
สวนจิตรลดานะครับเราทำแล้วแต่ว่าเราต้องตกลงกันครับ
ครับ
เราไม่มีอำนาจที่จะบังคับการไฟฟ้านครหลวงสิ่งที่ต้องทำเรื่องของสายอื่นเนี่ยนะครับก็คือออกข้อบัญญัติเป็นกฎหมายบังคับให้ลงดินแล้วเราก็จะลงทุน
ครับ ครับ
ให้ ทำท่อทำอะไรอำนวยความสะดวกนะครับ
ทำโครงสร้างพื้นฐานให้
ใช่ครับนะครับแล้วก็เก็บค่าเช่านะครับผมคิดว่าทุกคนจะ happy ครับทางผู้เจ้าของสายก็ happy ครับ
ทั้งหมดกรุงเทพเลยไหมฮะเมื่อไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่
นานครับนานแต่ว่าถนนเส้นทางสำคัญสำคัญในกรุงเทพชั้นใน ทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถนนที่ตัดใหม่เนี่ย
ครับ
ทำเลยตั้งแต่แรก และถ้าทำตั้งแต่แรกเนี่ย จะลงทุนน้อยกว่า ตามสัดส่วนครับ
เพราะฉะนั้น4 ปีจะเห็นยังไงฮะ4 ปี
เส้นทางหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายเส้นทางครับ พญาไทน่าจะทำได้ถนนพญาไทน่าจะทำได้นะครับ เพชรบุรีน่าจะทำได้นะครับสุขุมวิทน่าจะทำได้ครับ
ครับ ฮะ แปลว่าถ้าเป็นสูตรนี้
แต่ต้องออกกฎหมายก่อน
คือออกข้อบัญญัติเป็นกฎหมาย
ใช่ครับ
บังคับว่าสายสาธารณูปโภคสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์สายเคเบิลต่างๆให้ไปอยู่บนเสาห้อยยัวเยียยัวเยียนี่ไม่ได้
ใช่ครับ อันตรายครับบางเสามีตั้ง40กว่าเส้นนะครับ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้น4 ปีในถนนสายหลัก
น่าจะได้ครับ
ไม่มีเสาไฟฟ้าคือลงดินหมด
นะครับ ได้ครับ
ฟังจากคุณชายคือไม่ได้ใช้เงินงบเพราะว่าจะเป็นลักษณะการลงทุน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
จึงให้กรุงเทพธนาคมเป็นผู้ทำครับ
ลงทุนแล้วก็เก็บค่าเช่าจากการไฟฟ้าองค์การโทรศัพท์บริษัทเครือข่ายมือถือก็ต้องมาจ่ายเพื่อเอาสายลงไป
ครับ ใช่ครับ
ฟังละชัดเจน ทีนี้ จุดเด่นของตัวบุคคลคือคุณชายสุขุมพันธ์มีอะไรโดดเด่น อันนี้ต้องขออนุญาตให้พูดถึงตัวเอง
ผมคิดว่าผมมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งผู้สมัครหลายท่านอาจจะไม่มีนะครับ งานเมืองเป็นงานต่อเนื่องงานเมืองเป็นงานสลับซับซ้อนสิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์นะครับ
ครับ
และอีกสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือความคุ้นเคยนะครับผมคุ้นเคยกับคน
ครับ
คนคือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครซึ่งเราได้ทำงานร่วมกันมาอย่างใกล้ชิดมา4 ปีนะครับ เราทำงาน ด้วยความเข้าใจว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ครับ
ต้องมาก่อนนะครับเราไม่เคยแบ่งพรรคแบ่งพวกผมทำงานได้กับทั้ง พรรค ประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
เช่นตัวอย่างที่ดีที่สุดคือเงินเยียวยานะครับที่พอช่วงหนึ่งดูเหมือนว่าอาจจะเกิดความล่าช้าและไม่ชัดเจนในการที่รัฐบาลจะโอนเงินเยียวยามานะครับ
ครับ
เราก็จับมือกับสก.
ครับ
ออกกฎหมายคือข้อบัญญัติ2ฉบับด้วยกันให้อำนาจผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้จ่ายเงินเยียวยาไปก่อนสำรองจ่ายไปก่อนนะครับพอเราทำเสร็จรัฐบาลก็โอนเงินมาดังนั้นก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าในวันหน้าเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะครับ
ครับ ครับ
คุ้นเคยกับข้าราชการประจำด้วยเพราะว่าเราผ่านหนาวผ่านร้อนมาด้วยกันเราผ่านไฟผ่านน้ำมาด้วยกันเราเข้าใจกันรู้วิธีทำงานซึ่งกันและกันแล้วเราไว้ใจซึ่งกันและกันซึ่งผมคิดว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นทุนที่สามารถต่อยอดได้นะครับแล้วก็4
ครับ
ปีที่ผ่านมาผมเห็นครับว่าอะไรควรทำเพิ่มเติม นะครับอะไรที่ อยากทำแต่มันทำไม่ได้นะครับดังนั้นนโยบายของผมเนี่ยจะไม่มีการขายฝันครับ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องจริงที่ทำได้นะครับถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
ครับ
ภายใน4 ปีไม่เสร็จครับ
ฮะนี่คือจุดเด่น
ครับ
เคยทำงานรู้จักคนแล้วก็รวมถึงรู้ว่าไอ้ที่ผ่านมาอยากจะทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำแต่คราวนี้จะทำ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วทำได้จริง
ครับ
ทีนี้ผมถามต่ออีกอะไรใน4 ปีที่ผ่านมาที่คุณชาย คือผิดหวังหรือว่าไปเจอแล้วมันผิดหวังจนติดอยู่ในใจมีไหม
ก็ผิดหวังเพราะว่าบางเรื่องได้เกิดความล่าช้านะครับ ปี 52 วิกฤตการณ์ทางการเมือง
ครับ
ปี 53 วิกฤตการณ์ทางการเมือง
ครับ
ปี 54 น้ำท่วมนะครับเราได้สูญเสียเวลาเราได้สูญเสียกำลังกายขององค์กร
ครับ
เราได้สูญเสียงบประมาณในการที่จะบูรณะเมืองอะไรเป็นต้นนะครับ ดังนั้นก็ เสียดายโอกาสแต่ว่าความเสียดายโอกาสเนี่ยมันไม่เท่าความเสียใจที่ได้เกิดเหตุร้ายดังกล่าวต่อพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ฮะจุดอ่อนมีไหม
ผมพูดไม่ค่อยชอบพูดอ่ะ
จุดอ่อน
แล้วพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะ
พูดไม่ค่อยเป็น นะฮะแล้วจะปรับยังไง
ก็ผมคือผมอะครับ
อารมณ์ใจร้อนไหม
อีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนนิ่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็4 ปีในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครม
ครับ
ันนิ่งกว่าเดิมนะครับไม่ใช่นิ่งแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ
อืม ฮะ
ถ้าผมตัดสินใจทำอะไรแล้ว งานนั้นต้องสำเร็จนะครับ
ฮะ
อย่าง ท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เอาช้างออกจากเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
อุปสรรคเยอะมากครับ
อืม
เยอะกว่าที่พี่น้องประชาชนจะเข้าใจนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับ
อืม
แล้วก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ
มันมีคำพูดคำหนึ่งของคุณชายสุขุมพันธ์ผู้ว่ากทมที่ติดปากคนเหมือนกันฟังผู้ว่าคนเดียว
ครับ
เวลาเกิดวิกฤตเนี่ยนะฮะเวลาน้ำเวลาจะเข้าไม่เข้าเวลาเกิดเหตุอะไรใหญ่ก็เวลาต้องตัดสินใจเหมือนกับฟังผู้ว่าคนเดียวมันสื่อยังไง
คือในช่วงนั้นได้เกิดความสับสนครับ
อืม
คนนู้นพูดอย่างนี้ที คนนี้พูดอย่างโน้นทีนะครับ
อืม
ผมคิดว่าความสับสนมันอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกโดยใช่เหตุ
ครับ
นะครับ และความตื่นตระหนกนี่เป็นเวลาเกิดสาธารณภัยเนี่ย
อืม
สิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ย
อืม
คือความตื่นตระหนกโดยใช่เหตุนะครับ
อืม
ผมจึงตัดสินใจครับ ในเมื่อผมรวบรวมข้อมูลทุกวัน
ครับ
ติดตามข้อมูลทุกวันก็อยากให้พี่น้องประชาชนฟังผม
อืม ฮะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ในเมื่อผมพูดอะไรไปแล้ว ผมก็ต้องรับผิดชอบครับ
ครับ ถ้าจะมีคนถามคุณชายสุขุมพันธ์นะฮะคือมันมีกทมเนี่ยแน่นอนมันมีผู้สมัครอิสระมีผู้สมัครสังกัดพรรคการเมือง
ครับ
ถ้าจะให้เขาเลือก ถ้าจะเลือกตั้งก็ต้องหวังว่าถึงแม้จะชอบพรรคตรงกันข้ามก็ให้มาเลือกเราด้วย
ครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าอยากให้ เขาเลือกคุณชายจากความเป็นพรรคหรือความเป็นสุขุมพันธ์ มากกว่า
ผมคือคนของพรรค นะครับพรรคคือพรรคของผม
คือความเป็นพรรคนี่คุณชายรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใครก็ได้ฉันชอบพรรคนี้ฉันเลือก
ใช่ครับ ครับ
ความเป็นบุคคลก็คือ ฉันชอบคนนี้พรรคไหนไม่สำคัญอยากให้เขาเลือกจากไหน
ครับ มันแยกไม่ออกครับ
อืม
ตั้งเป้าไว้ที่1 ล้านคะแนนเสียงนะครับ
ครับ
ซึ่งจำเป็นต้องตั้งตรงนั้นนะครับ
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนจะเลือกด้วยเหตุผลใดผมก็น้อมรับ
อืม
การตัดสินใจไม่เลือกผมก็น้อมรับครับ
ฮะ
คราวที่แล้วสำรวจโพลผมได้934,000 คะแนน
ครับ
สำรวจโพลครึ่งหนึ่งเลือกเพราะพรรคอีกครึ่งหนึ่งเลือกเพราะผมครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นยังไงก็ยินดี
ครับยินดีครับ
แล้วก็น้อมรับเบอร์16ไม่เป็นอุปสรรคใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นครับเคย ชนะเลือกตั้งเป็นสสโดยเบอร์ 16 แล้วนะครับแล้วก็นักโหราศาสตร์บอกเบอร์16
อืม
16นี่เป็นเบอร์ดีนะครับ
เป็นเบอร์ดีนะฮะขอให้โชคดีครับคุณชายครับ
ครับ เพราะว่า วันรวยหวยออกนะ
วันหวยออกด้วยนะและนี่คือเจาะข่าวเด่นว่าที่ผู้ว่าของประชาธิปัตย์สวัสดีครับ